ไปเจอร้านคอหมูย่างฉ่ำซอสร้านลับเจ้าหนึ่งมานะครับแถวย่านซอยจันทน์ 43 ลับถึงขนาดที่คนพื้นที่แถวเนี้ยยังไม่ค่อยรู้อันเนี้ยบอลเจอมาแล้วอยากบอกต่อนะครับเพราะร้านเนี้ยเขาดีมากจริงๆและสำหรับใครที่เอารถมานะครับให้จอดตรงซอยจันทน์
สาม โอ จริง
43 แยก 3 ต่อมาแป๊บเดียวนะครับก็จะเจอหน้าร้านอยู่ตรงนี้เลยร้านเนี้ยเขาได้ชื่อว่าข้าวหมูทอดไก่ย่างเจเจในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีประมาณนี้ตัว
แล้วก็เดิน และได้ อย่างนี้
3 ชั้นร้านนี้นะครับเขาจะใช้เป็น 3 ชั้นส่วนเบคอนเป็น 3 ชั้นที่ไม่มีหนังเหนียวๆนะครับสามารถกินได้เพลินๆพอสั่งปุ๊บนะครับที่ร้านก็ทำการทอดสดใหม่ตามออเดอร์ได้เลยนะครับว่าตอนบอลยืนถ่ายกลิ่นของทอดนี่แบบหอมมากน้องตัวเนี้ยอร่อยมากเลยนะครับก็จะเป็นไก่ย่างราดซอสฉ่ำๆเดี๋ยววันนี้บอลจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามาร้านเนี้ยบอลชอบกินเมนูไหนกันบ้างตอนแรกนะบอกไม่หิวนะครับแต่ทำไมเต็มโต๊ะแบบนี้เนี่ยน้องตัวนี้นะครับจะเป็นจิ้มแจ่วสูตร
เป็น เพิ่น บอก ส่วน ตาม ปั้น ส่วน
homemade ของทางร้านเอามากินคู่กันขอเริ่มที่เมนูนี้ก่อนเลยนะครับกับเมนูข้าวหน้าคอหมูย่างเวลากินนะครับราดกับตัวจิ้มแจ่วคอหมูย่างร้านนี้นะครับ
บอล วัน ตัว
texture ก็จะมีความนุ่มแล้วก็หอมซอสหมักเครื่องมาได้แบบเข้มข้นและมันแทรกกำลังดีตัวข้าวนะครับเขาใส่มาให้ปริมาณเยอะนะครับจานเดียวคืออิ่มเลยเมนูเนี้ยบอลชอบกินมากเลยนะครับกับข้าวหน้าหมูติดมันทอดหรือว่าใครไม่ชอบส่วนติดมันนะครับร้านเนี้ยก็มีหมูสันนอกด้วยนะหมูติดมันทอดนะครับแป้งด้านนอกจะมีความกรอบส่วนเนื้อด้านในฉ่ำแล้วก็เข้มข้นแต่ว่าถ้าใครเป็นสายแซ่บนะครับก็มีเป็นพวกเมนูข้าวยำด้วยนะ
หอม และ ส่วน ทอด หมู ตัวเนื้อ
สัตว์เราสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของทอดหรือของย่างนี่นะครับรสชาติคือแซ่บแบบถึงใจถึงเจ้าเมนูไฮไลท์นะครับที่บอลอยากให้ทุกคนได้ลองนี่นะครับเขาจะเป็นเมนูคอหมูย่างราดน้ำฉ่ำๆหมูนะครับทางร้านใช้เวลาในการหมักจนน้ำซึมเข้าเนื้อหมูอันเนี้ยย่างไม่ได้ฉ่ำกำลังดีนะครับส่วนตัวน้ำราดจะมีรสชาติออกเค็มหวาน
จาน มา จาน ตัวคอ คอ แนะนำ
นะครับว่าต้องสั่งข้าวเหนียวมากินคู่กันแบบนี้
นอกจาก
ตัวคอหมูย่างแล้วนะครับไก่ย่างแบบเนี้ยก็อร่อยเหมือนกันใครที่อยากกินแต่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับร้านเนี้ยก็มีในแอปเดลิด้วยนะกันได้เลยครับที่ซอยจันทน์
ส่วน ไป
43 กับร้านข้าวหมูทอดไก่ย่างเจเจ